ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ เจอกันทีก็จะมีข่าวมาอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นข่าวเยียวยานะคะ ข่าวผู้ประกันตนนะคะ ข่าวประชารัฐนะคะ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ มีข่าวจริงมาฝากทุกท่านแน่นอนนะคะ คลิปนี้อ้าวเรามาแจ้งข่าวนี้เลยนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไว้นะคะ วันนี้ค่ะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เขาได้เริ่มโอนให้แล้วนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เรามาอัปเดตมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มที่ยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิโครงการเยียวยาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆนะคะ ผ่านการทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอส นะคะ โดยผู้ประกันตนกลุ่มตกหล่นประกันสังคมจะแจ้งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ กลุ่มตกหล่นจะรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มทยอยโอนเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยทางเพจ Facebook แจ้งข่าวประกันสังคมก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แจ้งโอนเยียวยารอบใหม่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ รับเงิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับสถานะสีเขียว เมื่อเช็คสิทธิ์ณวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ ก็คือใครที่เช็คสิทธิ์แล้วในวันที่ เก้า พฤศจิกายนพบว่าตัวเองเป็นสถานะสีเขียวนะคะ วันนี้จะเริ่มได้รับเงินนะคะ เขาจะทยอยโอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน คือเขาทยอยโอนนะคะ ทยอยโอนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะคะ โดยผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอส ขึ้นสถานะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็โอนเงินเริ่มวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ตามเงื่อนไขโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของภาครัฐนะคะ ที่ควบคุมนะคะ จากสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ นี่ก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะ สำหรับใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไว้นะคะ เมื่อวานนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เขาประกาศผลทบทวนสิทธิ์นะคะ ใครยังไม่ได้ไปเช็คก็ไปเช็คดูได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอส นะคะ และเขาก็จะเริ่มทยอยโอนวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ สำหรับใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วพบว่าได้รับสิทธิ์เป็นสถานะสีเขียวนะคะ ค่ะ ใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรได้เงินแล้วหรือยังไม่ได้ คอมเมนต์มาบอก Mommy Teenews นะคะ ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ